เคล็ดลับใส่ชุดเที่ยวต่างประเทศได้ดูหรูและสวยเข้ากับเทรนด์ใส่แล้วดูอุ่นเบาบางไม่บวมเชื่อไหมล่ะค่ะถ้าเกิดอย่างมาที่ร้านของเรานะคะ เราจะได้เห็นนะคะ รูปแบบเสื้อผ้านะคะสไตล์ที่หลากหลายค่ะ เช่นชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบเบาบางลุคคุณหนู ชั้นที่ 2 ค่ะ จะเป็นชั้นที่เป็นอากาศแบบติดลบค่ะ แล้วก็ส่วนชั้นที่ 3 นะคะ สินค้าที่เป็นของเด็กทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อรองเท้า ชุดหมีอากาศติดลบของเด็กค่ะ จะอยู่ที่ชั้น 3 หมดเลยนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีพ็อปแว่นตาผ้าพันคอให้ยืมฟรีอีกด้วยค่ะ ราคาเช่าต่อชุดเริ่มต้น 7,500 บาทเท่านั้น ไปดูกันนะคะว่าชุดที่เราใส่ไปญี่ปุ่นจะเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่นางาโนะนะคะ อากาศที่สกีรีสอร์ทประมาณ0องศาค่ะ ชุดที่เราใส่นะคะจะเน้นแบบอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีขนเป็ดด้วยค่ะ ถึงจะดูหนาแต่ชุดของเราน้ำหนักเบานะคะ เรามีบริการแนะนำค่ะ อากาศแบบนี้ควรแต่งแบบไหนนะคะ ชุดนี้ควรเข้ากับอะไรนะคะ เข้ามาดูที่แกลเลอรี่ Larastyle ได้เลยค่ะ location ก็มาง่ายมากๆนะคะ อยู่หมู่บ้าน New Connect ดอนเมืองค่ะ ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็สามารถ search Google นะคะ ที่ร้าน Larastyle ได้ค่ะ